สวัสดีครับ ผม k bank proshop วันนี้ก็อยู่กับ HRV นะครับ สองพันยี่สิบสอง นะฮะตัวนี้จะเป็นรุ่น อาร์ เอส นะครับ ลูกค้าได้นำรถมาติดตั้งนะครับ นี่นะฮะ เป็นจอ Android ตรงรุ่นนะครับ ตัวนี้จะเป็น แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ความคมชัด 2K นะครับ กล้องข้างนะครับ ใช้งานได้ปกตินะฮะ ภาพสวยสดงดงามนะครับ สีสันสดใสนะฮะ แล้วก็กล้องมองหลังนะครับ เส้นเลี้ยวตามพวงมาลัยนะครับ ปรับมุมมองสามระดับได้เหมือนเดิมนะครับ แต่น่าเสียดายนะครับที่ไม่สามารถเปิดเสียงให้ฟังได้นะฮะ ก็มีแต่ภาพสวยๆนะครับ ให้ดูมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ นี่นะครับ ทัชสกรีนลื่นมากนะครับ เรียกว่าแตะปุ๊บมาปั๊บนะครับ มาตามมือเราเลยนะครับ รับรองนะครับ ตัวนี้ไม่ผิดหวังนะฮะ ก็เดี๋ยวจะแบ่งสองหน้าจอนะครับ อีกจอหนึ่งดู YouTube นะครับ อีกจอหนึ่งนำทางนะครับ แล้วก็ใช้คำสั่งเสียงได้นะครับ อ่า นี่นะครับ ชลบุรีนะครับ นี่นะครับ มาละ แล้วก็กดนำทางไปนะครับ นี่นะครับ งานติดตั้งนะครับ ทั้งหมดก็เป็นในรูปแบบปลั๊กไวร์ซ็อกเก็ตตรงรุ่นนะฮะ ไม่มีการตัดสายใดๆทั้งสิ้นนะครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามทางเราเข้ามาได้ วันนี้ต้องขอจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม